โอเคนะครับก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันใน Game All Star นะครับวันนี้ผมจะมามาลง Solo Raid อ่า Divine นะครับหรือว่า Raid อ่าทำมาละนะครับ ก็ตัวละครที่ผมจะใช้นะครับก็อันนี้หนึ่งนะคือตัว boost เงินอะไรก็ได้นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมต้องการแค่ตัว boost เงินเฉยๆนะไอช่อง leader เออแล้วตัวที่สองนะครับเป็นไอเซนนะครับไอเซนเนี่ยใส่ออฟเป็นลุงนะครับผมใส่ออฟลุงนะครับ เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผม Military Princess หรือว่าอัลแตรนะครับ เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะแล้วก็ใส่ออฟเป็นออฟไฟนะครับ และอีกตัวนะครับใช้เป็นไอดอลไอจังนะครับผมใส่ออฟระยะนะครับเพราะว่าต้องการแบบอ่า buff ระยะไกลๆหน่อยเออประมาณนั้น แล้วก็อีกอันนึงนะครับก็เป็น Speed Wagon นะครับผมเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะแล้วก็ใส่ออฟลดเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับใครที่มีเจ้าปลาหมึกเนี่ย ก็แนะนำเอามาเลยนะครับผมส่วนถ้าใครมีก็เอามาได้นะครับ ก็ใส่เป็นออฟนี้แล้วกันลดเงินหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเฉยๆนะเออ ประมาณนั้นนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปลง raid มาละกันเลยนะครับผม มานะครับโอเคเราเข้า Game ไปเรียบร้อยนะครับมาฐานเราอยู่ตรงนี้อ่าระวัง Speed Wagon ไม่ก็เลยตรงนี้นะครับ ที่จริงเอ่อถ้าอยากให้เล่นง่ายนะครับก็วางเอาแตรกันเนาะคือวางไว้ตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้นะตรงมุมนี้นะครับมุมนี้แล้วก็มุมนี้อ่าประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้อ่าเล่นสูตรใหม่คิดแบบสดๆร้อนๆเลยนะ สูตรมั่วๆโต้ๆถั่วเหลืองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอ wave skip แล้วเราก็อัพ อาจจะแหลกๆนะมอนมันเยอะ <laughs> เปิดหลาย Game ด้วยอ่าโอเค วาง โอเคได้ข้อสรุปละคือมันไม่ดีตรงนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวรอ skip wave อีกทีนึงแล้วเราค่อยวาง เสียวเนาะเดี๋ยวเปิดเปิดคูณหนึ่งกัน เสียวมาก โอเควางตรงนี้นะทุกคนอ่ะตรงนี้ แล้วก็วางตรงนี้ โอเคแล้วก็วางอีกตรงนี้ตัวหนึ่งโอเค ที่เหลือปั๊มเงิน มันตีตายอยู่แล้วทุกคนตัวเนี้ยมันแรงมากเลยนะสำหรับใครที่ไม่มีเนาะตัวเอาแตรเนี่ยมันหาได้จาก Star Pass season ที่แล้วเนาะก็เพิ่งไม่นานอ่ะทุกคนอาจจะมีก็ได้นะ เออตัวมันมาได้ไม่นานนะทุกคน โอเคเดี๋ยวรออัพ Speed Wagon ไปก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยวางอ่า Idol buff โอเคเดี๋ยววาง Idol buff เลยนะครับ วางไว้สักตรงนี้แล้วกันเนาะ วางไว้ก่อนยังไม่ buff เพราะเรายังไม่ได้อัพอัพสักขั้นสองขั้นก็โอเคนะ buff จะได้แรงหน่อยนะโอเค buff ไปเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราพยายามดูตัว powerful นะว่ามันเดินมาหรือยังถ้ามันยังไม่เดินมาเราก็ไม่ต้องอัพนะครับ เก็บไว้ก่อนเก็บเงินไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมันจะไม่พออัพไอเซนตันนะดีทุกคน <laughs> นะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวรออัพตัวนี้สักหนึ่งตัวแล้วกันอ่ะเป็นหนึ่งขั้นนะจะได้ตีตายหน่อย เดี๋ยวอัพ Speed Wagon ไปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Speed Wagon อาจจะอัพได้อีกหนึ่งขั้นนะครับ รอไปก่อน อาจจะนะอาจจะเฉยๆนะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรช่างมัน โอเคได้อยู่โอเคสวยน้องชาย ต้องอัพเอาแต่เป็นขั้นนี้แล้วนะ wave แปดอะ แบบตีทั้งวงอะทุกคน เออ โอเคสวย เกือบละเกือบละเกือบไม่สวย เดี๋ยวขออนุญาตปิดเอฟเฟกต์นะคือ <laughs> มองไม่เห็นเลย แหมจะจ้าไปไหน เดี๋ยววางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ พยายามดูวง buff ด้วยอ่า ที่จริงอัพเอาแตรแค่ตัวเดียวมันก็เอาอยู่นะทุกคนเนี่ย อัพแค่ตัวนี้ตัวเดียว damage ก็โอ้โหแปดแสน ถ้าอัพอีกครั้งนึงนี่ละสองสามล้านเลยนะ แต่เรายังไม่อัพครับเพราะว่าเราต้องเก็บเงินไว้อัพ ไอเซนตันนะ <coughs> สำหรับใครที่มองว่ามันยากไปก็อย่าลืมเอาปลาหมึกมาด้วยนะครับผมมันจะได้เล่นง่ายขึ้นเนาะ เพราะว่าเราจะได้ถอนเงินทีเดียวเลย ตอนนี้ก็อยู่ได้ยาวๆนะเลือดแค่ล้านกว่าๆตัวเรามันตีชนะท่าด้วยไงมันก็จะบวกอ่า damage ขึ้นไปนิดนึงนะ เออ โอเคอัพไปโอเค speed ว่าก็เราตันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวรออีก นิดนึงเนาะเดี๋ยวเราค่อยอัพ ไอ้พวกนี้เพิ่มแล้วกันเนาะ เหมือนจะไม่ค่อยไหว อ่าโอเคเดี๋ยวเราค่อยอัพเพิ่มอัพไปสักหนึ่งตัวแล้วกัน เก็บเงินไว้ อัพไปโอเคสวยสิบสี่ wave ก็พอแล้วนะครับผมแล้วก็วางไอเซนไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ wave สิบสี่เราอัพอะไรตันเป็นที่เรียบร้อยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราอัพไอเซนต่อ ไปเลยอย่าไปอย่าไปห่วงเงินนะโอ้อัพไปเลย ยังไงเราก็ชนะอยู่แล้วอ่ะมันเป็นสูตรแบบ สูตรเตี๋ยวอะ สูตรเตี๋ยว ดูด้วยนะมอนอาจจะหลุดนะทุกคน เราก็ไม่ไว้ใจอ่ะเออ เอ้ยอะไรวะสคริปต์พัง หรือไม่สคริปต์หรือสคริปต์ไม่สคริปต์อะไรวะนะ โอ้ไอดอล buff ไกลอยู่นะเดี๋ยวขอเปลี่ยนแล้วกัน เปลี่ยนจากตรงนี้ไปมาไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่ไกลๆเลยมันจะได้ตีไกลไงทุกคนเวลาเราจะอัพอะ ตอนนี้สคริปต์เว็บ bug โอเคเลือดสองล้านโอเค เคลียร์แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สคริปต์เว็บมาได้เงินนะเจ็ดแสนนะครับ เดี๋ยวเราลองอัพไอเซนดูเนาะ อัพไปเลยนะครับนี่ ก็มารอลุ้นอีกทีนึงนะว่าเงินจะพอหรือเปล่านะ สูตรสูตรใหม่นะสูตรเนี่ย สูตรเตี๋ยวอ่ะเออ คาดว่าจะได้อยู่นะเพราะว่าเรามี boost เงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไงไอตัวเนี้ยเห็นมันได้ สองแสนแปด นะที่จริงได้ สามแสน เลยนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสคริปต์เว็บปุ๊บจะได้เท่าไหร่นะครับ นี่สามแสนสี่หมื่นห้าพันนะทุกคนเออได้เยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวขอย้อนเวลากลับกลับก่อนนะ อ่ารู้สึกเริ่มไม่ไหวแล้วทุกคน เราต้องอัพเอาตัวมาช่วยละ เพราะว่าเราอัพไอเซนตันแน่นอนนะทุกคนเนี่ยโอเคอัพไปเลยนะกันพลาดไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวเราอัพเอาแต่ตรงนี้นะครับอัพตันเลย จะได้เคลียร์มอนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะโดนเคลียร์แทนนะครับ เลย ตรงนี้ก็ปล่อยไปอันไหนไอตัวไหนยังไม่ได้อัพก็เอาไปไว้ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเอาไว้กันบ้านตัวหนึ่งโอเค เดี๋ยวตัวนี้มาไว้ข้างเอ่อ ตรงนี้แล้วกัน เพราะฝั่งขวาเนี่ยมันมันจะเยอะเกินไปนะฝั่งซ้ายคือมันอยู่ไกลอ่ะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับอ่ะโอเคบอสเกิดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรารอกดไอเซนเลยแล้วกัน จะกดไอเซนก็ต่อเมื่อมันเข้ามาในวงครบทุกตัวนะทุกคนเอออันนี้ ชิวๆเลยนะครับ ไอสองตัวเนี่ยมันจะเข้ามาก่อนไอตัวเนี่ยมันจะเข้ามาทีหลังนะครับ ประมาณอ่าถ้าถ้าให้ผมแบบ เป๊ะๆนะคือ ให้มันเลยข้อเนี้ยตรงเนี้ยที่เมาส์ผมเนี่ยเออถ้ามันเดินเลยปุ๊บเรากดโคลนไปเลยนะครับ กดโคลนบอสไปเลยนะครับรับรอง ไหวชิว easy bro หรือว่ากดตรงนี้เลยก็ได้นะแต่ไม่แน่ใจว่าจะชนะหรือเปล่า เอาแบบเน้นชัวร์เออทุกคนเน้นชัวร์ อ่ะเลยเลยข้อยัง เลยข้อยังอ่ะเดี๋ยวข้อนี้แล้วกันอ่ะ ไปโอเคเรียบร้อยนะเรากดโคลนไปเลยนะครับเรียบร้อยครับโคลนบอสมาแล้ว หนึ่งตัวสองตัวสามตัวนะครับแต่ละตัวก็เลือดอยู่ที่ประมาณ สี่จุดแปด บี อันนี้ สี่จุดห้า บี อันนี้ สี่จุดห้า บี เหมือนกันโอ้โหบอกเลยไม่ตายก็ให้มันรู้ไปนะครับเพราะว่าบอสมันเนี่ยมีเลือดแค่ เก้าจุดสอง บี เนาะ โอเคเรียบร้อย จบแล้วโอ้ โอ้ easy อ่ะ แบบว่า easy นะครับได้ Legendary Eye มาครับหนึ่งอัน แค่นี้เหรอ โคตรเกลือปกติคนอื่นนี่เขาได้ Legendary Eye แล้วก็ Head Cell แล้วก็ได้ตัวรับด้วยนะเออ ตัวรับที่ไม่รับประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการลง Solo Raid Divine นะครับหรือว่า Solo Raid มาดาระนะครับ ก็จะไปหาของที่มาอีโวมาดาระเออก็มีลูกตาเอ้ยลูกตา ดวงตาเนตรวงแหวนนี่นะครับผมนะ ก็ใช้ของอีโวทั้งหมดเก้าอันนะ หาเนี่ยมาทั้งหมดเก้าอันแล้วก็ไอ้ plant เนี่ยไอ้พืชเนี่ยไอ้มนุษย์ไอ้เขาเรียกว่าอะไรเส้น เส้นสื่อขาวเส้นสื่อดำเนี่ยเอามาสี่ตัว นะครับผมแล้วก็เฮเซลอีกแปดอันนะครับแล้วก็เอ่อ อะไรนะโอบิโต โอบิโตร่างสถิตสิบหางไอตัวสีขาวน่ะเออเอามาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มาดาระอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มาดาระเนี่ยเก็บคิวมาทั้งหมด สามพัน คิวนะครับแล้วเราก็จะสามารถอีโวเป็น อ่ามาดาระ ร่างสถิตสิบหางนี่นะครับผมนี่ผมมีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่โอเคนะ easy เลยนะครับ โอเคก็สำหรับใครที่อยากให้ผม solo raid อะไรต่อไปนะครับก็สามารถคอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับผม เดี๋ยววันไหนถ้าผมว่างผมก็จะลงรีบลงเลยนะ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยว่างแล้วเพราะว่ามีภารกิจสำคัญนะเออ โอเคถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ